สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights ครับเดี๋ยวจะมาตัวละคร Chestnut นะครับ Chestnut จะเป็นตัวละคร Medic ระดับ สี่ ดาวนะครับ สาย Wandering Medic ก็คือเป็นสายที่สามารถรักษาในค่าของ Elemental Damage ได้นะครับ ก็จุดเด่นของสายนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ระยะฮิวจะกว้างมาก แต่ว่าจะแลกมากับความ ฮิวนี่ฮิวน่าจะฮิวช้ากันทุกตัวอยู่แล้ว แต่ว่า ฮิวเบานะครับ สายนี้จะเป็นสายที่ฮิวเบา จะเน้นไปที่การรักษา Elemental Damage ซะมากกว่า ตัวละครนี้ไม่สามารถที่จะ recruit ได้นะครับ ณ เวลาปัจจุบันที่ผมทำคลิปแล้วนะ อนาคตก็ไม่แน่นะครับ คิดว่าอาจจะทยอยเอาเข้ามาอีกทีนึง ตอนนี้จะเปิดหาได้จากกาชาเท่านั้น มาดูกันที่สกิลติดตัวนะครับ พอสายนี้จะรักษา Elemental Damage คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของตัวละครนะครับ ถึงแม้ตัวละครนั้นจะไม่ได้บาดเจ็บก็คือเลือดไม่ได้ลด ก็ยังได้รับฮิลถ้า มีการติดสถานะ Elemental Damage อยู่นะครับ ก็จะได้รับการฮิล ต่อมานะครับ Talent จะฮิล อ่ะจะให้จะรักษา Elemental Damage แรงขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น Potential ห้า ขึ้นไปก็จะเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อฮิลให้กับตัวละครที่ยืนพื้นล่างนะครับ ดูที่สกิลนะ สกิลหนึ่งนะครับ หลอดสกิลเด้งเองเป็นสกิลกดใช้นะครับ เอส พี ตั้งต้น หก ใช้ เอส พี สี่ จะพอกดแล้วจะฮิลทันทีนะครับ ฮิลให้กับเป้าหมายทันที แล้วก็ทำให้รักษา Elemental Damage แรงขึ้นสูง สูงเป็น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไม่ใช่แรงขึ้นเป็นเขาเรียกอะไร ไม่ได้บวกเพิ่ม แต่ว่าเหมือนกับกระโดดมาเลยว่าจะได้ สมรรถภาพ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ สกิลนี้สามารถเก็บชาร์จได้นะครับ สูงสุด สอง ชาร์จ อันนี้คือที่เลเวลเจ็ดนะ ต่อมานะครับ สกิลสอง หลอดสกิลเด้งเอง เป็นสกิลกดใช้อีกเช่นกันนะครับ ใช้ เอส พี สามสิบ อ่ะ เอส พี ตั้งต้น สามสิบ ใช้ เอส พี เจ็ดสิบสี่ ครับ ซึ่งค่อนข้างจะสูงนะ แต่ข้อเสียเลยนะครับ เมื่อกดใช้แล้วเนี่ย ระยะฮิวจะลดลงนะครับ เหลือแค่แถว เดียวเท่านั้น ก็คือแถวด้านหน้า ด้านหน้าของตัวละครเท่านั้นเลยนะครับ ไอ้ด้านข้างนี่คือตัดทิ้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือข้อเสียของ สกิลสองเป็นอย่างมาก แต่ว่ามี buff นะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีขึ้นร้อยหน่วยนะครับ ก็คือฮิวเร็วขึ้นนั่นแหละนะ เมื่อฮิวให้กับเป้าหมายเดิมซ้ำๆนะครับ จะทำให้รักษา Elemental Damage ได้แรงขึ้นนะครับ เข้าใจว่าสูงสุดจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ระยะเวลา skill อยู่ที่ สามสิบห้า วินาทีนะ โดยรวมก็เป็น skill ที่ค่อนข้างจะมี cooldown ค่อนข้างจะนานนะ skill นี้ก็เลย เป็น skill ใช้เฉพาะสถานการณ์นะครับ จะไม่ได้ใช้ตลอดเวลา ผมว่าจะใช้ทั่วๆไปจะเป็น skill หนึ่งก็ก็โอเคแล้วนะ แต่โดยสรุปนะครับ ตัวละครนี้ ด้วยความที่ recruit ไม่ได้ เปิดหาจากกาชาได้อย่างเดียว แล้วก็ เป็น สี่ ดาวนะครับ ข้อจำกัดของ สี่ ดาวคือค่า stat จะต่ำ นั่นทำให้ตัวละครนี้เล่นใน late game ได้ยากนะครับ แต่เข้าใจว่าผู้พัฒนาเนี่ยสร้างตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างจะใหม่เลย เดิมเดิมไม่มีนะครับ แล้วส่วนตัวผมก็ไม่เคยได้แทบจะไม่ได้หยิบใช้เลยด้วยซ้ำเพราะว่า ผมเข้าตอนผมเริ่มเล่นมาจะมีตัวสายสายเนี้ยก็จะมี ห้า ดาวอยู่แล้วนะครับ ไอ้สายสี่ดาวเนี่ยเข้าใจว่าใส่มาเพื่อลดช่องว่างระหว่าง gap ระหว่างสี่ดาวกับห้าดาวอะไรเงี้ยให้ผู้เล่นมีทางเลือกมากขึ้นนะ แต่ก็ส่วนตัวคิดว่าถ้ากัดฟันไหวนะครับ ข้ามไปใช้ Honey Berry ที่เป็น ห้า ดาวไปเลย อาจจะคุ้มกว่า อันนี้แล้วแต่คนนะครับ Honey Berry สามารถแลกแลกได้จากร้านค้า ตั๋วชมพูนะครับ มันแลกได้เลย ก็คือไปไปปั๊มแต้มชมพูมาแล้วมาแลก มันเผลอๆมันจะง่ายกว่ามาเปิดกาชาหาตัวนี้ด้วยซ้ำก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้แล้วแต่ดวงแต่ละคนเนาะ แล้วก็ผมก็ไม่กล้าจะไป life coach แบบ ว่าทุกคนต้องทุกคนต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่ละคนจะมีสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไป เพราะงั้นก็ <coughs> แนะนำว่าให้พิจารณากันเอาเองว่า ถ้าคุณแบบ ติดขัดจริงๆ suffer จริงๆว่าต้องมีตัวใช้งานก่อน นะครับ Chestnut ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่คุณสามารถปั้นมาใช้ไปก่อนได้นะ แต่โดยส่วนตัวอย่างที่บอกว่าส่วนตัวก็ไม่แนะนำถ้าเกิดกัดฟันไหวก็ขึ้นไปรอตัว ห้า ดาวเลยดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็น skill สองครับ อย่างที่บอกไปว่า skill มันใช้ยาก ไม่ค่อยใช้ได้บ่อยแต่ด่านนี้มันทำมาให้ใช้ครับ
私たちにお任せください。
เพราะงั้น <laughs> ก็ตามนั้นนะมาถึงผมลงบีเกิลก่อนนะครับ
みんな、よろしくね。
แล้วก็ลง Chestnut นะครับ
みんな、私に続け。
ก็จะระยะฮิวคือครอบคลุมแล้วครอบคลุมทั้งสนามแล้วแต่
指示に従うよ。
skill จะเหลือแค่นี้นะ ก็ลงดูรินนะครับ
わかったよ。
เป็น damage ทีนี้ setup เสร็จแล้วนะที่เหลือคือรอ wave สุดท้ายของศัตรูนะครับ ผมจะไม่เร่งภาพแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้ยาวมากนักนะให้ดูไปด้วยว่า เออ มันตัวละครมันทำงานยังเออยังไงนะครับ <coughs> เผื่อใครที่ไม่ทราบ ที่เห็นหลอดตรงกลางคือเออตรงกลางตัวละครบีเกิลนะ จะมีหลอดเนี่ยที่เป็นรูปไฟอันนี้คือ Elemental Damage ครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น Elemental ธาตุไฟเนาะแต่ละธาตุมันจะมีสถานะแตกต่างกัน อันนี้อธิบายให้ผู้เล่นใหม่นะครับ มันจะมีสถานะที่แตกต่างกัน อย่างไฟเนี่ย ถ้ามันหลอดมันตัวสีขาวมันลดจนครบเนี่ย ตัวละครนั้นจะระเบิด จะโดน damage ไปเบิ่มๆเลยหนึ่งดอก ถ้าเป็นอื่นๆมันส่วนมากมันก็จะเป็นระเบิดเท่าที่ดู เท่าที่เคยเห็นส่วนมากจะเป็นระเบิด แต่ว่ามันอาจจะมีสถานะอะไรผิดปกติเพิ่มขึ้นมานะอ่ะตรงนี้นะครับ
指示に従うよ。
ให้ดูหลอดไฟถ้ารู้สึกแล้วก็เลือดของบีเกิลด้วยนะ ถ้าเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยบีเกิลกำลังจะตายนะครับ อาจจะประมาณครึ่งหลอดเนี่ยกดใช้ได้แหละ
戦う時は無理しないで。
กดใช้ได้เลยนะครับ
みんな、私に続け。
ผมดูว่าประมาณครึ่งหลอดอะกำลังโอเคนะแล้วก็ที่เหลือนะครับ ปล่อยให้ดูรินทำ damage ไปนะแต่เดี๋ยวมันจะพอดีกับมันเพิ่มพ่นไฟรอบที่สามเนี่ยพอมันมีตัวหนึ่งตายปุ๊บอีกตัวที่เหลือก็จะโดนระเบิดไปด้วย อันนี้มันจะเป็นลักษณะพิเศษของของมอนตัวนี้นะ
ちょうど夕日が見頃だよ。
มอนตัวนี้คือถ้า
あの辺で少し座ろうか。
มีตัวประเภทเดียวกันใกล้ๆคือเดิมเนี่ยตัวนี้ถ้ามันตายมันจะระเบิดตัวเองครับ ถ้ามันยืนใกล้ๆกันตัวอื่นมันก็จะระเบิดตามไปด้วยขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคน